มาต่อกันที่โครงการมหากาพย์หน่อยดีกว่า เราได้ยินโครงการนี้มานานแล้วทวายเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ นี่หลายท่านอาจจะถามแบบนี้โครงการทวายมีความหมายว่าอะไรทำไมจึงเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างไทยกับเมียนมาต้องบอกแบบนี้ประเทศไทยกับเมียนมาหน้าตาเราคล้ายกันมากนะครับคือเป็นด้ามขวานเหมือนกันนะครับเพียงแต่หันคมขวานไปคนละทิศส่วนของบ้านเราส่วนหนึ่งคือ
อืม ค่ะ
Eastern Seaboard ก็คืออ่าวไทยรูปกอไก่เราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจขณะเดียวกันเขาก็มีพื้นที่รูปกอไก่ของเขาก็คือที่อันดามันนะครับส่วนนั้นก็คือทวายนั่นเองเขาลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่ามีการเชื่อม2จุดนี้เข้าไปด้วยกันก็มีความหมายเราสามารถส่งสินค้าจากบ้านเรานี้เนี่ยไปยังมหาสมุทรอินเดียตะวันออกกลางยุโรปได้โดยที่ไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากาณเวลานั้นก็คือประมาณ
อืม
5-6 ปีแล้วคือปี 58 นะครับก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงและผู้ที่รับสัมปทานในการที่จะมีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือว่า SEZ Special Economic Zone ที่ทวายนะครับส่วนนั้นก็คือบริษัท ITD ก็คืออิตาเลียนไทย Development นั่นเองนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยเดินผ่านมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งๆเลยทีเดียวแต่ปรากฏแบบนี้นะครับว่าในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทางด้านของทางการเมียนมาเขาบอกแบบนี้จะมีการยกเลิกสัญญาสัมปทานกับ ITD นะครับสาเหตุเพราะบอกว่าเรื่องแรกเลยคือเรื่องของ funding ก็คือตัวเงินทุน2คือความคืบหน้าในการพัฒนานะครับในโครงการดังกล่าวเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามความคาดหวังของทางการเมียนมาสักเท่าไหร่เลยนะครับทางด้านของนิเคอิเอเชียนะครับได้มีการรายงานบอกว่าตอนนี้มันมี uncertainty หรือมีความไม่แน่นอนหลากหลายจุดด้วยกันเลยบอกแบบนี้อยากที่จะมีการตัดนะครับก็คือ ITD ออกไปเพื่อที่จะหาต่างชาติรายอื่นเข้ามาในการพัฒนาแทนที่ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับบอกว่าพันธมิตรรายอื่นตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยกันมาแต่ต้องยอมรับแบบนี้ว่าเมียนมาเองถือเป็นพื้นที่นะครับที่มีมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยหลากหลายเจ้าเข้าไป ถ้าดูง่ายๆญี่ปุ่นเองก็ดีหรือว่าจีนเองก็ดีนะครับสำหรับทางด้านญี่ปุ่นฐานที่มั่นเขาก็คือนิคมอุตสาหกรรมที่มีชื่อว่าตีลาวาถามว่าตีลาวาอยู่ที่ไหนก็คือจะอยู่ไม่ไกลจากย่างกุ้งสักเท่าไหร่กันด้วยนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับยังมีเขตเจ้าผิวซึ่งก็เป็นว่าอีกหนึ่งพื้นที่ตอนนี้มหาอำนาจทางเศรษฐกิจทั้งสองเองก็พยายามที่จะมีการขยายอิทธิพลในเมียนมากันด้วยดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าเขาต้องการที่จะมีการเปลี่ยน partner จาก ITD เป็นทางด้านของประเทศอื่นซึ่งณเวลานี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันด้วย แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าทันทีที่ข่าวนี้มีการเผยแพร่ออกมาราคาของหุ้นของทางด้าน ITD เองเมื่อวานนี้เปิดออกมาปั๊บนะครับตลาดก็มีการตอบรับด้วยการที่มีการลดนะครับมูลค่าลงไปทันทีทีเดียวนะครับก็คือที่ 7% จากนั้นก็มีการค่อยๆกลับมานะครับต่ำที่สุดเลยเนี่ยก็คือ 1.05 บาท 1 บาท 5 สตางค์กลายมาเป็น 1 บาท 9 สตางค์นะครับไปปิดที่นี่นะครับ1 บาท 9 สตางค์ที่ 39% ที่มีการลดลงไปด้วยนะครับทีนี้ครับทางด้านของทีมกฎหมายของ ITD เองเขาบอกแบบนี้ ตอนนี้จำเป็นต้องมีการหาทางออกนะครับว่าจะใช้วิธีการอะไรกันบ้างโดยได้มีการอธิบายนะครับว่าสัญญาได้มีการทำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ปี 58 โน้นเป็นต้นไปเลยนะครับโดยที่ทางด้านที่ประชุมกรรมการบริษัทนะครับเมื่อวันที่ 11 มกราคมก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพิจารณาแนวทางการดำเนินการในเรื่องนี้มีมติให้ที่ปรึกษากฎหมายของทางบริษัทดำเนินการทำหนังสือชี้แจงและโต้แย้งข้อกล่าวหาของคณะกรรมการบริหารจัดการพื้นที่ของทวายตรงนี้ไปด้วยนะครับทีนี้มาดูทางด้านของ ตัวไส้ในทางด้านของการประกอบการกันบ้าง โครงการนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับทางด้านของเมย์แบงก์กิมเองเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราลองมาดูนะครับส่วนหนึ่งเลยอิทธิพลมาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในของพม่าต้องบอกแบบนี้ว่าการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่ NLD ชนะไปนี้เนี่ยอยู่ในช่วงรอยต่อแถวแถวนั้นพอดีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจะมีผลหรือไม่อันนี้ไม่รู้แต่ทีนี้โครงการนี้จะใช้เงินทั้งหมด 7,800 ล้านบาทซึ่งจำเป็นต้องมีการตั้งสำรองในส่วนนี้เพราะว่าเริ่มต้นมีความเสี่ยงสูงขึ้นบอกแบบนี้เมื่อพิจารณาจากส่วนทุนของ ITD ปัจจุบันที่อยู่ที่ราว 12,000 ล้านบาทถ้ามีการตั้งสำรองเกิดขึ้นส่วนทุน ITD จะลดลงเหลือแค่ 4,000 ล้านบาทแค่นั้นเองส่วนผลที่ให้มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นก็คือ book value นะครับอันนี้จะลดลงจาก2บาท30 สตางค์เหลือ85 สตางค์นะครับผลกระทบที่ตามมาอาจจะเป็นเรื่องของเงินกู้นั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีการกำหนด debt นะครับgovernance เอาไว้ไม่เกิน 3 เท่าแต่ปัจจุบันเนี่ย ITD มีหนี้ประมาณ 48,600 ล้านบาทนะครับตอนนี้ทุนที่ลดลงเหลือแค่ 4,000 กว่าล้านอาจจะทำให้อัตราส่วนนี้นะครับเกิน 3 เท่าดังนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องการเพิ่มทุนตามมาด้วยแบบนี้เป็นต้นดังนั้นก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างช็อกเพราะว่าผ่านมาเป็นเวลา
อืม
5-6 ปีท้ายที่สุดก็ออกมาเป็นทางการเลยบอกว่าจะมีการยกเลิกสัญญาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจดังกล่าวนะ
ใช่ค่ะ